ขวาขวาทางไหนบ่เนี่ย
ขวาทางขวาทางซ้าย
เออนั่นละ แล้วเห็นเครื่องพ่นก็เลยอยากขึ้นไปเศร้าเมื่อยยางออกมายางมาทำพี่
โอ้ย่างไปทั้งพี่
ยางมาอย่างเร็วไวแต่เอเอ
เอ๊ะเอ๊ะ
เห็นนี่อย่างเหลืองๆนึกว่าเสือ
อ้า
พ่อเอาไปแห้งๆเลยมา
อ้า
มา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 หมูแดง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 
เท่านี้
มามา
อ่ะเดี๋ยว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 
เศร้าแนว
สิมาดิวคนยังไง
มันบะแมนหมูเด้งเดี๋ยวไปอีกทีอุ้ยนี่เป็นคนละเสือมาเลยอยากขับมาไกลๆอยากขับไปไกลไก่ก็นั่นดีโอ้ยตั้งใจใจตกใจไหลงางเมื่อกันแห้งงางเมื่อกันแห้งตบของหูแล้วสีออกไปดังตุบไล่ตับเออ
โอ้ ใกล้ๆโป๊ะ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  โป๊ะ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 
เดี๋ยวหยุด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 โอ้โอ้ย ว่ามึงเอ้ยไปใส่ละบัดนี้
เอา
ไปใส่ละบัดนี้ไปใส่
หมอลำบ่อแตกแล้วบัดนี้
หลังจากนั้นฤาษีได้ปีนหอกระจายข่าว
ว้ายหมอลำบ่อแตก เอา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 
ภาคเล่นนี่นิ้วคือปีนนี่ดีมาเนี่ย
ปู
กูบอกว่าอย่ากูบอกว่าอย่านับกูมา
จะดึงเจ้าของบ่ปู
กูเตือนไม่กันแล้ว
หลังจากนั้นฤาษีได้ปีนขึ้นไปอีกสองคัน ขึ้นไปอีก
ว่ามันกับบ่แกเหล็กมันมาซ้ำกันถ้ามันโทรบ้างเป็นสิรับเงินกูเนี่ย
ลงมาสาปูเอ้ย
โอ้ เจ้าจะสิขึ้นไปเกินสามสี่ขันเด้อปู
ปูป่วยถามอย่างแน่
ถามมา
เล่นครับวันนี้บอสโจขึ้นคาโตให้บอ
เกิด
จักบาท
ขึ้น
คือตากูอยู่รถตู้หมู่บ้านเนี่ย
ลงมาสาปูเอ้ย เล่นนี้ไปได้ก็ได้สองร้อยห้าสิบเพื่อเอานั่นละ
อย่าเด้อปวดแทงเบิ่งอยู่เด้อ
เออ หลังจากนั้นเลิกเสียเร็วๆหาผู้ใดมีผู้ใดน้อให้จังยี่สิบบาทบ่น้อน้อมีบ่ปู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 เพิ่นควักแล้ว
อืม โอ้มีอยู่
นั่นนั่นนั่นข้างหลังข้างหลังปู
เอออยู่หักท้องกระถิน
ทางพี่ทางพี่
พี่ไอ้แก้วก็อยากลงไปคือกัน
นี่แกอย่าลงไปบอก
ไอ้แก้วอยากได้เงินผู้ใดจะให้เงินแก้วแก้วสิลงไป
หลังจากนั้นอีแก้วเห็นเขาควักมือไปไว้เลยตัดสินใจโตนห่านลงไปเลย โตนลงไปบ่ได้สามร้อยมึงอย่าขึ้นมาเด้อแก้วเอ้ย ใส่น้อมันไม่พูดเสียหายอีแก้วบ่น้อนอ อย่าเหยียบตีนเพิ่นได้อล่ะ ได้ไป
อีแก้วมึงอย่ามาดีจะมายังกลัวมึงออกไปทางเถอะ
ขอบคุณค่ะแม่
ปาดรับบทขึ้นบ่ได้พ่อลอยลงไปได้พวกละสี่หาลอยแล้วก็มา
เออ
ใจเด้อ
ศูนย์เถอะ
อะไรก่อน
โอ้ยถ่ายรูปพ่อกูนะมึงดูนะ
มานะมาอยู่ ว่าจะได้แม่จะวัดทอดเกียร์ แม่ ถือไปหนังชาบาทเอามาอีก
เร็ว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 หากล้องอยู่นี่แม่กล้องหายไปใช่แม่
กูบอกว่าอย่ามายุ่งดิยุ่งดิ อีแก้ว
แก้วแก้ว
จ้า
เพิ่นควักยศต้นหนาเพิ่นเร็วๆ
ว่าได้ถึงงานนะขอบคุณค่ะ
หลัง <laughs> หลังจากนั้นฤาษีกับพี่แก้วเลยขอบคุณค่ะแบบไม่พัชรีพร้อมกันไป
แม่แม่เจ้ามาดีแม่หาทิพย์เจ้ายังไม่มั้ง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
โอ้ยเศร้าเนี่ย
ไม่แม่เอามาแม่เออเอ
ไปหาบักแก้วมาก่อน
อ
จ้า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 
ชื่นชอบราศีทลาย เออเดี๋ยวจะเอาแต่แม่
ยิ้มนะยิ้ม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 
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเลย
บ่ได้ขึ้นง่ายหรอกเด้อ
ป้าแก้วโอ้ยรุดแล้ว
เอาเงินกันได้อเดี๋ยวเปล่าเด้อ
เออเล่นโลดบดขึ้นกับบ่ได้หลายปานนี้ดอก
ขอโทษนะแม่ เลยลูกเลยคนตีกัน
ไปบ่ขึ้นเวทีไปบ่ขึ้นเวทีบอโจว่าปรับห้าร้อย
แก้ว
บอสโดยขอขอมือหนึ่งนะจ้า
แก้ว
ขอบคุณค่ะ
แก้วเอ้ยพระฤาษีเอ้ย ทางขวาผมแม่ทางขวาเพื่อถาเอาเงินอยู่เร็วๆแลนไป
ลูกศิษย์ผู้ใดนั่งเขาเจ้าตีกันไม่ได้เดี๋ยวยังมานั่งเฉย เอ้ย
ฤาษี
ฮะ
พูดพูดทางพูนทางพูน
ใช่ละ
ยกมือเจดีย์ผลแลนเร็วๆอย่าจะเหยียบตีนเพิ่น
ไปใส่อีกโอ้ อัน อันคนข้างล่างในเงินเอาเงินกันได้จ้า ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ นั่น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 หมูแดงหมูแดงหมูแดง
แก้วแก้ว
บอกแล้วว่า
แก้ว
โอ๊ย
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นปลาประธานบอ
จ้า โอ๊ย
พูดอะพูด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 ทางพูด
ฮะ
แก้ว
พูด
แก้ว
เห็นอยู่จ้า
แก้ว
จ้า
ผู้ใดฮอดช่องกระถิน
ข้าอยู่ข่อยมาถึงก้องกระถิน
ทางขวามือแก้วทางขวามือ
จ้า โอ้ยเป็นเป็นตลอดว่าเนาะมือนี่โดดลงไว้ที่นี่เนาะ
แก้ว
โทษนะจ๊ะแม่
โอ้ย ขอบพระคุณโจหนึ่งโจสองโอ้ย
ขอบคุณค่ะ
มาทำสื่อผิด
ไป
แก้วแก้วแก้ว
ถ้าลูกได้เนี่ยห้ามกอดคอยกอดได้นะผู้นี้เข้าใจบ้าง
แก้วแก้ว แก้ว
จ้า
มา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 
ขอบคุณค่ะ
เอาอี อีอันนี้คืออะไรแบงค์ร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มา
ปีหน้าเอาไหมเด้อปีหน้า
แก้วแก้วทางหลังพุ่นแบงลอยแก้วสองใบพุ่นน่ะเร็วๆพูนพูนพูน
ใช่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  จ้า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 
ได้ไปแก้วเตี้ย
ได้แต่อีแก้ว
เอาผู้ต่อใจหันกูจะบอกว่าตัวแรกกูบอกอะไรผู้เดียวดอก
แก้วอย่าเป่าท้ายรถแลนไปเอาเร็วๆ
ฤาษีฤาษี
โอ้ยข่อยคุ้มค่าโตข่อยอยู่เด้อข่อยเล่น
อืม
รับเรื่องนี้เด้อข่อยสองข้างไงข่อยอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้เด่นอยู่บนขึ้นเนี่ยมึงเป็นตายเอกแหละ
เป่าเอาละเป่าขึ้นมาพอจบบนเวลาแล้วแล้วบานั่น
จ้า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  ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แก้ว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 
นับหนึ่ง
จ้า
พญาโจมาบอสโจมาบอสโจมา
เดี๋ยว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 ถ่ายรูปอีกรูปหนึ่งแล้วเลย
ว้ายเขาก็ได้เหมือนกันหนึ่งร้อยบาท ขอบพระคุณค่ะ
สาธุเด้อให้ผู้เดียวให้
สาธุเด้อ
ให้ต้นให้ต้นทางเดียวเลยเด้อสาธุ
มีผู้ใดสิมาไปให้พระเอกมากสิมาโดนปะจ้า
ให้ผู้ภาคผู้ภาคก็ใส่เงินเปลี่ยนอยู่เด้อ
ผู้ภาคจะใช้เงินเป็นอยู่เด้อ
แก้ว แก้ว
พระเอกมากสิมาโดนเป็นผู้ภาค
มันเป็นอะไรอย่างเรามาอีกกันนะ
พอรับ เออเออ
มึงไปอะไรอย่างเขาบ้างเนี่ย
ไปได้แก้วมังกร
แกว่าก่อนเป็นทับทิม
โอ้ทับทิม
ไม่ได้กับไปแย่งลูกชิ้นเขามั้ง
คืนทอคืนทอ
ถึงไหม เร็วๆเขาจีนะ
โอ้ยไปสองข้าโตคอยอยู่เด้อ สองมืออยู่ที่หนาวไหมเด้อ
โอ้ย
โอ้ยทั้งต้นแตกใช่กันไปเดี๋ยวมาศูนย์เถอะ
ปู
เอาปุ๊เอาปุ๊กันเนี่ย
เอาจะบอกขึ้นย่ามทีบอกเอาปูแล้วเลยอย่าตดเด้อ
มึงจะถือไปยังไงนี่ถือกู เอามา
หลังจากนั้นฤาษีเลยโมโหไอ้แก้วนามาตัดสินใจถอดสมองอกง้างเมื่อคืนง้างเมื่อคืนแห้งตบกกหูเจ้าของ
เอาไม่ต้องมีแก้วเปียก
บอสตบมึงเหรอ
ปากแก้วมันก็เป็นระยะแค่แก้ว
ปูคือหูชื่อแก้วว่า
พูดถึงอะไรก็ได้อีกลูกเอ้ย
ปู
หืม
มือเขาลงไปไหมเนาะ
แบบนี้ละลูกแต่ปูว่า ปูเราเพชรจะมาขึ้นในเช้าบาทแก้ว
พ่อเด็กข้าน้ำมันอยู่ดิ
เออได้ยุคแล้ว
จ้า
มาพอปูแล้วเดี๋ยวปูสิซอยเจ้าเอง
ปูที่ซอยแก้วบ่
เนียน
ที่ซอยนั่นไหนล่ะปู
เอาเก็บไปนั่งที่ผมไปไงไป
ไปนั่ง
อย่าลืม
เดี๋ยวปูสิเสกคาถาให้
ไปยังโอ้ไม่
อย่าลืมแบ่งผู้ภาคในเด้อ
เฮ้ยอยู่นั่นล่ะ อืมปฏิเสธคาถาให้ปูถึงยังมากเกาหลีเสียงตีปูเนี่ย
จ้า
พนมเบิกเกิด
พนมละปู
หลับตาลง
รับตาแล้ว
เป็นจังไหนลูก
มืดตึ๊บ
มึงไม่เห็นดาวเห็นเดือนนะจี
บอ
หลังจากนั้นฤาษีเลยอยากเสกคาถาอีแก้วเป็นหญิงงามฤาษีเลยห้องให้แห้งออกไปเลยว่าเจ้าทิ้งนางนางจะเออมาจักติงน้องน้อยนักตะปอดพวกขอเพชรสาว
เท่านั้น มาโจมาเตะอย่างของมึงกูจะเปียกคนนี้เนี่ย นั่งลงพนมมือขึ้น
โอ้พนมมือขึ้นปู
ตั้งจิตตั้งใจเอาเด็กเด็กซื้อลูกซื้อลูกส่งลง
จ้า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 
ผู้ที่เสกคาถาให้เจ้าเองผู้ที่ให้เจ้าเนี่ยเป็นหญิงสวยสดงดงาม โอมเสีย
โอ มเสีย
บ้านแล้วกูจะแตกกันเลย
อ้าว จะมาผ้าวาเนาะ
นั่งนี้ดีเงียบๆตั้งตั้งใจเอาเพียง
จ้าพูดที่ปากกันแล้วสนะ
พูดไป อืมเสียงพาพาเปียง พาเปียง พาเปียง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 จงกลายเป็นหญิงสวยสดงดงาม
หลังจากนั้นฤาษีเลยอยากเสกให้อีแก้วมานี่แก้วนามาเป็นหญิงสวยสดงดงาม เอเอ แต่ว่าอะอะฮะ
ฤาษีงามบ่จ้า พี่น้อง
เอา ปู ปูปูปู
เดี๋ยว
ฤาษีงามบ่จ้า
เดี๋ยว อีฤาษี
เอ้า
เสกให้เขางามบ่แม่นเสกให้เจ้าของงาม
เอ้า อีผักกระบอกบลดได้สูงเลือดสีกับอยากงามเพื่อกันได้ล่ะ
อยากงามจะบอกโอ้
รู้
ย
หรือว่าฉันเสกคาถาผิดโอ๊ยเสียใจเสียใจ
เสกไหมเสกไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอมไหมโอมไหมปู
โอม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 สาธิกา โอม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 สาวคือบ่เปลี่ยน โอเค
เสกไหมเสกไหมปู
เพียง
หลังจากนั้นฤาษีเจ้าก็อบอ่านพระคาถา โดยกุศลที่ธรรมะจงเปิดทางให้นางแก้วนางถูกมาโดนแล้วคนเขาลือคนเขาสาบคนเขาเอิญที่หน้ามาเบิดบ้านทั่วเมืองบัดนี้โดยบุญญาธิการที่นางแก้วสะสมมาขอให้เปิดรูปร่างที่แท้จริงของนางแก้วนามาณบัดนี้ สมมติว่านางแก้วนามาจากนี้มอบหมายหน้าที่กับนางเอกสาวออมแอมระไมแสงทอง
ปู
จ๋า
เป็นไม่ได้จังไหนจ้ะปู
มันเป็นอะไรลูกเอ้ย
อ้าวปูแก้วคืองามแท้
งามบ่
แก้วงามบ่จ้า งามบ่อีแม่ ปู ปูยังมันหนี
แม่ยังปูปวดขา
ปูยังว่ายังมันหนีลูกว่าหันปูอย่างงามติ
อืมปูเสียคาถาผิดปูลืมไปวักหนึ่ง
โอ้ยปูกระซังเฮ็ดเป็นเนาะ
อืม
แต่ว่าว่าหันนี่ปูแลนลงไปเอาเงินนี่ เห็นงานเป็นทีมแมันบอ
แม่
เอามาแบ่งแก้วได้เด้อ
งามหนาได้แก้ว
ปู ปูบางผิวของแก้วปกติมันสีดำเนี่ยปู
เป็นจังไหนแก้ว
ตอนนี้ผิวพรรณของแก้วมันขาวปานหยวกเลยจ้ะปู
พ่อขาเดินมาคนท่าแขนอย่ามึงนั่นน่ะ
เอ้าเขาค่อยสิหูว่าพ่อผิวปูก็ว่าให้คักเนาะ
ไปไปนั่งเดี๋ยวปูจะเอาชูฟัง
ปูปูให้ในจังไหนเจ้าค่ะ
ปูมีมดที่